มาสวัสดี FC ก่อน พี่น้องป้องไป สวัสดีค่ะ มาเปามานั่งลง นั่งลง นี่เขายังไม่เห็นหน้าเปาเลย FC ไม่เห็นหน้าเปาเลยนั่งลงสิ
มันอยากได้เงิน
พอสนใจเงินแล้วบาทนี่
เดี๋ยวค่อยเอาถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวค่อยเอา นี่เดี๋ยวยายกินข้าวเดี๋ยวยายจะทำต้นนี้นี่ มากินข้าวก่อน จะเอาไปทำอะไรบันบาปนั่นน่ะ เงินทำบุญนั่นน่ะ นี่มากินอันนี้ก่อน เอาสอบไหมกูนายบุ๋ม เอาไหม จะเอาเงิน จะเอาเงิน จะเอาเงินนะเอาไปซื้ออะไรขนมก็มี โอ้ยไม่มีแล้วอยู่นี่เอาเหรียญ5เอา อ่ะ ถูกครับก่อนนี่ให้ตังค์ไม่ถูกครับเลยป่ะ ไม่บอก FC เลยไม่ทักทาย FC เลย หาพี่น้องเป็นจะแซ่บป่ะ ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ยตำตีนไก่ ตำตีนไก่ผักยั่วๆไอ้นี่ เปาเอาถุงพลาสติกมาให้ยายหน่อย เดี๋ยวกินป่ะเนี่ย อร่อย ไหม อร่อยเนี่ย ไปดิ ได้ เอาจังเงิน กินแล้วก็เทศไอ้นี่ บางหันกวักไปแล้วกวักปลาแล้วแล้วพี่น้อง บ่ายสองบ่ายสามอ่ะฮะ บอกว่าถุงมายากับบอกมาเลย เพื่ออยู่ขนาดพี่น้อง เดี๋ยวบุญเอาถุงไป นั่งก็ขึ้น เดี๋ยวก็จะเฮ็ดต้นกระถิน ไปพุ่มกระถิน เดี๋ยวบนจดบัญชีว่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ กับพี่จิตรนะคะ พี่จิตรโอนมาสมทบเป็นเจ้าภาพ ทำบุญมหากฐิน พี่จิตรโอนมา300 บาทนะคะ น้องเจี๊ยบใจปัด รอบแรกเพิ่นโอนมา999 บาท แล้วก็พี่แขกอีก300 บาทนะคะ คุณยายน้อยแคนาดา300 บาท แล้วก็คุณวิไลนะคะเมื่อคืนอีกกับ1,100น้องออน200นะคะน้องแดง300แล้วก็น้องเจี๊ยบล่าสุดน้องเจี๊ยบโอนมาอีก500นะคะของน้องเจี๊ยบนี่เป็น1,500เด้อพี่น้อง รวมทั้งหมดนี่ได้3,600นะคะได้3,600 บาท ยายบนก็จะแบ่งเป็นสองโซนสองส่วนนะคะส่วนนั่นเฮ็ด อันนี้น้ำนะคะพุ่มกฐินด้วยนะคะต่อยอดกฐินก็เพิ่นแล้วก็ ลงทานน้ำ แล้วเราที่มัน
กินหมดเลย
บางหันกับกอกปลาบองพึ่งเสร็จวันนี้ก็ เฮ็ดพันพุ่มไว้กะสิ พักก่อนมื้ออื่นกะสิเริ่มเฮ็ดน้ำไว้แต่เช้าเลยพี่น้องว่ามันส่วนหลายแม่นบ่เพราะมันเย็นเฮาแพ็คขวด ปิดฝาปิดฝาปิดฝาแล้วก็ลงแช่ ถังน้ำแข็งถังง่ายไว้ เช้ามาก็ไปแจก ก็จะมีขนม พวกขนมตุ้มตามพวกขนมเล่พวกขนมมันนี่ล่ะ กะ10 แพ็ค น้ำปลาร้าบอง แล้วก็พุ่มกฐิน ที่อยู่ไปสมทบทุน สนใจแต่เงินเนี่ย ดักบ่ได้เด้เนี่ยบาปเด้เนี่ย เข้าใจไหมครับ อันนี้ขโมยไม่ได้เลย บาป เงินวัด เงินไปถวายฮะ
ทำไมไม่เอาสีแม่
อะไรนะ
ทำไมไม่เอา สี
เงินไปถวายพระ อันนี้เงินถวายพระ สร้างศาลา
ไม่อยากมีป้าเลย
ฮะ
ไม่อยากมีป้าเลย
เป็นพระได้เงิน เนี่ย คนเอาเงินไปถวาย อยากเป็นบ้าล่ะ
อยากเป็น ผมต้นเรียนเจ็บบทเรียนไม่เก่งเลย
อยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็น เด็กบทเรียนไม่เก่ง
อยากเป็นอะไร
อยากเป็น
อยากเป็นอะไรเนน
เออ
อยากเป็นเนนน้อยเหรอ
ได้อยากเป็น
ก็ต้องเรียนเก่งๆเรียนไม่เก่งก็ไปสวดไม่ได้ไปเทศไม่ได้ดิ
หนูเรียนเก่งแล้ว หนูระบายสีเก่งแล้ว หนูที่โรงเรียนหนูระบายสีเก่งแล้วระบายสีก็สวย แต่ว่าผมก็ต้องได้ก็แปด หนูระบายบีเอ็ม
หืม
หนู
อืม เอามาให้ยายกินด้วย เราไปเอาห่อใหม่ไป อยู่นั่นอยู่นั่น อยู่ข้างในนะอยู่ที่โต๊ะ
หนูที่ก็เหรอ
โต๊ะข้างในดูมือยายดิ โต๊ะข้างใน
แล้วก็
โต๊ะข้างในบ้าน
มันก็ ตัวก็มัน
อืม เห็นไหม
ไม่แล้ว
โอ้ย น้ำยายกองหน่อยโอ้ยเอาห่อเดียวนะลูก อืม มาซื้อตีนไก่มาโลนึงพี่น้อง คืออยาก
หนูบอกยาย
ตำใส่บักกอกคือน้ำปลาร้าจากของเฮ็ด ไม่ได้ปรุงอย่างไรเด้พี่น้อง ใส่จาน บักนาว อืม เจอมือละ เหี่ยปากเหี่ยคาง 3 โมงกว่าเลยไปนอนเลยนี่ เอาต้มเปื่อยๆ ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งพี่น้อง ต้มตุ๋นจนมันเข้ากัน แล้วจะพอตีนไก่ก็นัวแล้ว แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ยายบลกินเผื่อเด้อ <laughs> กินเหี่ยปากเหี่ยคางเลย บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดกิน เอาละพี่น้องบัดนี้ เรื่องมันน่ะ เอาเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า